อันทตมังตถาโหติยังโลโภสหเตนะรัง ความโลภเข้าครอบงำคนใดเมื่อใด ความมืดมิดย่อมมีเมื่อนั้น
ความเดิมในตอนที่แล้วชายชาวนาคนหนึ่งถูกโจรขโมยวัวและเกิดถกเถียงกันขึ้น ต่างก็อ้างว่าเป็นวัวของตนจนไม่ได้ข้อยุติ จนกระทั่งไปถึงหมู่บ้านปาจีนยวะมัชคาม ชาวบ้านจึงแนะนำให้ไปหามโหสถกุมารเพื่อให้ตัดสินคดีว่าเป็นวัวของใคร และทั้งสองได้เดินทางมาที่ศาลาปันสุขเพื่อให้มโหสถกุมารตัดสินคดีโดยมโหสถกุมารได้ตั้งคำถามสามข้อเพื่อให้ชายทั้งสองเป็นผู้ตอบก่อนจะตัดสินคดี โดยมโหสถกุมารให้ทั้งสองคนตอบคำถามว่า ข้อที่หนึ่ง เลี้ยงวัวแบบใดให้วัวนอนในที่เหมาะสมหรือไม่ ข้อที่สอง ในเวลาอาบน้ำท่านเอาน้ำที่ใดอาบให้แก่วัวตัวนี้ และข้อที่สาม เอาอาหารชนิดใดให้วัวกินและเพียงพอหรือไม่ ในคลิปนี้มโหสถกุมารจะทำการไขคดีด้วยความฉลาดหลักแหลมอย่างแน่นอนขอเชิญรับชมรับฟังต่อไปได้เลยค่ะ เมื่อมโหสถกุมารได้ถามคำถามสามข้อแก่บุรุษทั้งสอง แล้วมโหสถกุมารก็ให้โจรเถื่อนเป็นผู้ตอบก่อน โจรก็ได้ตอบไปว่าวัวตัวนี้เราเลี้ยงมานานจนมีลักษณะงามสง่าผิวพรรณสวยงาม เพราะเราดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี และได้ตอบคำถามของมโหสถกุมาร ข้อที่หนึ่งข้าให้วัวนอนในโรงนา เวลานอนก็จะมีฟางรองให้วัวนอนเสมอ ข้อที่สองให้วัวอาบน้ำสะอาดที่ตักขึ้นมาจากท่าน้ำ ข้อที่สามวัวของข้าข้าจะให้กินถั่วและรำข้าวผสมหัวอาหารอย่างเพียงพอ ไม่เคยให้กินอาหารที่ไม่ดีอย่างอื่นเลย เมื่อโจรขโมยวัวพูดจบมโหสถกุมารก็ให้ชาวนาเป็นคนตอบบ้าง ฝ่ายชาวนาเมื่อได้ยินโจรขโมยวัวออกไปอย่างนั้น ก็มีสีหน้าเคร่งเครียด แล้วบอกมโหสถไปว่า เขาเป็นชาวนาจนๆ ดังนั้นวัวของเขาไม่มีที่นอนดีๆ เขาผูกวัวไว้ที่ใต้ต้นไม้ใกล้ๆกระท่อมของเขา ส่วนข้อสองน้ำที่อาบก็เป็นน้ำโคลนในบริเวณทุ่งนา และข้อสามเขาไม่มีอาหารดีๆให้วัวกิน ก็ได้แต่พาไปกินหญ้าทุกๆวัน พอมโหสถกุมารได้ยินคำตอบก็เดินไปพินิจรอบๆตัววัว แล้วถามชาวนาหนุ่มว่าใกล้ๆกับต้นไม้ที่เจ้าผูกวัวเป็นที่ที่มีต้นหญ้าเจ้าชู้อยู่มากใช่หรือไม่ ชาวนาหนุ่มก็ตอบว่าใช่ แล้วทำหน้าประหลาดใจที่มโหสถสามารถรู้ได้ โหสถกุมารเอ่ยขึ้นว่าข้าพอจะรู้แล้วว่าใครเป็นเจ้าของวัว แล้วก็ประกาศว่าเจ้าของวัวคือชาวนาหนุ่ม เจ้าโจรเถื่อนทำหน้าไม่พอใจ และโวยวายขึ้นว่าท่านตัดสินไม่ยุติธรรม ที่ตัดสินให้ชาวนาชนะความก็เพราะเป็นคนในหมู่บ้านปาจีนยวะมัชคาม เช่นเดียวกันใช่หรือไม่ แค่เดินดูรอบๆตัววัวแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าใครเป็นเจ้าของ และจะไม่ยอมรับการตัดสินของมโหสถกุมาร มโหสถกุมารจึงอธิบายไปว่าเราเข้าไปดูใกล้ๆตัววัวแล้ว พบเม็ดหญ้าเจ้าชู้ติดอยู่ที่ขนของวัว ดังนั้นวัวตัวนี้จึงไม่ใช่วัวที่นอนในโรงที่มีฟางรองนอนนุ่มๆ และเราได้ดูที่โคนหางและใบหูของวัวก็มีโคลนติดอยู่มิใช่วัวที่อาบแต่น้ำที่สะอาดเท่านั้น เจ้าโจรเจ้าเล่ห์ก็ยังไม่ยอมจำนน พร้อมเถียงว่าวัวอาจจะเดินเข้าไปในดงหญ้าเจ้าชู้หรืออาจจะมีการเปื้อนโคลนในระหว่างที่เขาจูงมา เมื่อโจรเจ้าเล่ห์ไม่ยอมจำนน มโหสถกุมารถึงให้คนไปเอาสมุนไพรชนิดหนึ่งมาให้วัวกิน พอวัวได้กินสมุนไพรเข้าไปก็สำรอกเอาอาหารที่มันกินออกมา พบว่าอาหารที่วัวกินมีเพียงหญ้าเท่านั้น เจ้าโจรเจ้าเล่ห์ได้เห็นดังนั้นก็รู้ตัวแล้วว่าตัวเองคงไม่รอดจึงหาทางหนี แต่พวกชาวบ้านพากันจับไว้ได้ และส่งตัวเขาให้ทางการลงโทษอย่างหนัก เหตุการณ์ในครั้งนี้พวกชาวบ้านต่างชื่นชมในความเฉลียวฉลาดของมโหสถกุมารเป็นอย่างมาก จึงยกให้เป็นมโหสถบัณฑิตตั้งแต่นั้นมา เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นล้วนอยู่ในสายตาของอำมาตย์ทั้งสิ้น ท่านอำมาตย์จึงให้เสนารีบกลับไปทูลต่อพระเจ้าวิเทหราชพร้อมสอบถามว่าสมควรให้มโหสถบัณฑิตเข้าไปทำงานในวังได้หรือไม่ เมื่อเสนาได้นำเรื่องของมโหสถบัณฑิตมาบอกแก่พระเจ้าวิเทหราช พระองค์ก็ตรัสถามอาจารย์เสนกะว่าแค่นี้พอที่จะให้มโหสถบัณฑิตเข้ามาทำงานในพระราชวังได้หรือยัง อาจารย์เสนกะนิ่งไปชั่วครู่แล้วก็ทูลพระเจ้าวิเทหราชว่าการแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆแค่นี้ยังไม่ถือเป็นปราชญ์ขอให้รอไว้ก่อน พระเจ้าวิเทหราชเลยสั่งให้เสนากลับไปแจ้งอำมาตย์ให้เฝ้าดูมโหสถบัณฑิตต่อไป สำหรับนิทานชาดกเรื่องมโหสถกุมาร ตอนไขคดีโจรขโมยวัวจอมเจ้าเล่ห์ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้หวังว่าน้องๆและผู้ฟังจะได้ข้อคิดและเห็นประโยชน์ของการใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา พบกันใหม่คลิปหน้าซึ่งมโหสถบัณฑิตจะทำการไขคดีที่สนุกสนุกอีกมากมายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ